สวัสดีครับ ผมโอยัวะเจ็ดสิบห้า เล่าคุยจิบชากาแฟคลื่นชีวิต คำว่ากาแฟเพียงสองพยางค์เป็นพืชป่าที่กลายเป็นดั่งเครื่องดื่มจากสวรรค์ ในเมล็ดกาแฟดิบที่เป็นเม็ดกะลาเรียกว่ามีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมจะมีอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย เม็ดโดยประมาณ เมื่อคัดแยกออกมาจะมีสิ่งที่ซ่อนเร้นไว้ก็คือความหอมนุ่มนวล ในหนึ่งกิโลกรัมมีประมาณมากสูงสุดก็คือกาแฟที่ซ่อนเร้นอยู่นั่นคือกาแฟโทนที่เรียกว่ากาแฟโทนคือเป็นเม็ดเดียวไม่มีซีกเป็นสองซีกแยกออกมาแล้วมีอยู่ประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งกิโลกรัม การดื่มกาแฟเราเรียนรู้ที่จะมีรสชาติก็จะทำให้เรามีอารมณ์อันสุนทรีในการดื่มกาแฟมากขึ้นฉะนั้นก็อยากจะบอกว่ากาแฟเพียงสองพยางค์มีเสน่ห์ที่ซ่อนเร้นอย่างมากมายที่เราอาจจะยังไม่รู้เพราะในการเพาะปลูกพืชป่าและมีการปรุงแต่งเมื่อชงออกมาก็จะเป็นรสชาติที่มีเสน่ห์ ฉะนั้นมันจึงเป็นกาแฟที่เรียกในสโลแกนที่พูดอยู่บ่อยๆว่ากาแฟหอมเหมือนความรักหวานเหมือนนางฟ้า เราจะติดตามและฟังรายการนี้ด้วยการเล่าและคุยประสบการณ์ให้ท่านได้ฟังกัน รสชาติกาแฟสดสูตรที่ไม่ปรุงแต่งนั่นคือนักดื่มที่เป็นคอกาแฟจริงๆแสวงหาฉะนั้นคำว่ากาแฟสองพยางค์จึงเป็นคำที่นักดื่มกาแฟมักจะเรียกว่ากาแฟสด และวันนี้มีป้ายตามร้านค้าร้านเล็กร้านน้อยก็จะเขียนว่ากาแฟสดแต่ยังมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะนักดื่มจริงๆฉะนั้นตลอดเวลาของการดื่มหลายสิบปีมาถึงวันนี้ ผมจะต้องการกาแฟที่เป็นธรรมชาติจริงๆก็คือไม่มีการปรุงแต่งใดๆตามภาวะของดินฟ้าอากาศและการผลิต เมื่อเวลาที่ผมดื่มกาแฟจากประสบการณ์แต่ละแก้วก็ศึกษาเรียนรู้จากการจิบกาแฟจะพบความที่เป็นธรรมชาติของพืชชนิดนี้มันมีความขมที่อันตรายต่อร่างกายที่ซ่อนเร้นอยู่ คือความขมที่มีเถ้าถ่านเจือปนสะสมจากการดื่มในทุกๆวัน ถ้าเราเรียนรู้เราดมเราสูด กลิ่นของกาแฟเพื่อให้เกิดเสน่ห์ในอารมณ์ก่อนที่จะจิบ แล้วเมื่อจิบท่านจะรู้ว่าอันนี้คั่วไหม้จนมีเถ้าถ่าน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เลยนำออกมาเรียนรู้ ซึ่งกันและกันเพื่อท่านจะได้รู้ว่าการดื่มกาแฟก็ยังมีสิ่งที่มีความเสี่ยงอันตราย ก็อยากจะเล่าสิ่งนี้เน้นให้ฟังว่ามันเป็นความสำคัญต่อการดื่มกาแฟเป็นอย่างมาก ที่เราจะละเลยไม่ได้ครับ